เอาอันว่าน่ะแลนเล่นกันจังไดนะมาแลนแลนกันจังไหนนะมาจังไดมากันจังไดนะเอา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  เอาเอาคุณพระรักษาคุณพระรักษาเอาคุณพระรักษาคุณพระรักษาเอาเล่นกันเมื่อยละบ่เศร้าละบ่ อืม นี่หยังอีโลดโหดเฮามาสิถามหยังสิถามหยัง
ยายครับ ไทบ้านเรากำลังเฮ็ดงานเสียบุญหยังครับ
บุญผะเหวด บุญผะเหวดนี่นอกจากเฮ็ดสิ่งเหล่านี้แล้วนั้นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อีกอันหนึ่งนั่นคือการแห่พระอุปคุตขึ้นมาประดิษฐานพระอุปคุตนี่เป็นพระอยู่ในน้ำม่านทั้งหลายทั้งปวงสีย่านที่สุดคือย่านพระอุปคุตได้ยินชื่อว่าพระอุปคุตเท่านั้น ม่านแตกภายหนีกันหมด ฉะนั้นเพิ่นต้องเชิญพระอุปคุตขึ้นมาไว้เพื่อสิปกปักรักษาลูกหลานม่วนมาเฮ็ดบุญพวกมาทำบุญทำทานผะเหวดแต่ว่าขันชัดเจนกว่านั้นนั่นยายสิล่ำเรื่องบุญผะเหวดให้ฟังขันสั้นยายสิเป็นผู้ล่ำ เสพเอ้ย เอาแค้นมาเป่าเบิ่งดูยายสิล่ำสู่ฟังล่ำเรื่องผะเหวดเอ้า สู่เจ้าสิฟังบ่น่ะม่วนน่ะฟังบ่น่ะฟังบ่ โอ้ย พ่อเมื่อเดือนสามขึ้นประเพณีบุญเขาจีหอดเดือนสี่ผัดมีบุญผะเหวดตั้งกันหลอนพร้อมแห่น้ำคำโบราณกล่าวไว้การทำบาปกับทำบุญล้วนเป็นของมีจริงสิ่งที่เฮาควรหูสัพพัญญูเพิ่นไขไว้ในใบลานได้เปิดอ่าน เบ้าพื้นเรื่องทำทานของมหาเวทเจ้าเอาให้แก่พราหมณ์ชาติก่อนนั้นสองอ่อนบุตตาคือกันหาชาลีที่ได้ทำเอาไว้สองกันหาชาลีพากันเป็นพอขาพามมานะเป็นงัวตาง ทางหลังใส่ตางตั้งทางหน้าผัดใส่ซองทางข้อผัดหัดอ่องทางผัดหัดโคสองกติงัวขามผู้ฟอยล่มหลอดปลาไหลกันหาขั้วเอาได้ไม่ไผ่ทั้งตาชาลีขั้วเอาได้หนามโกท่ามาฟาดเลือดอาบย่อยแดงเข็มว่าดังฟางงัวตายจากชาตินั้นจังมาเกิดเป็นพาม มันก็เดินหาขอเที่ยวไปจนพ่อเพราะว่ากรรมที่ทำไว้ตามสนองใส่ชาติไผบ่อาจหลีกเว้นเว้นให้เจ้าไล่ท่านขั้นสินับเบื้องนั้นหาลอยศาสตร์ตามสนองโปรดมาลองฟังดูเรื่องเพิ่นทำทานไว้จังในมีงานขึ้นนั่นคือบุญผะเหวดมาฟังเทศกินข้าวปุ้นโอ้ยบุญนี้ ได้เที่ยวฟรี เอ้ยขันบุญนี้ ได้เที่ยวฟรี เอ้ยโอ้ยหนอ เอ้ยหนอ เฮ้ยเด้อเข้าใจบ่ละหลาน
เข้าใจ
เข้าใจ
แล้วทุกมื้อนี้บุญผะเหวดมีหม้องใดแหน่จ้าที่เพิ่นจัดบุญผะเหวดใหญ่ใหญ่
จัดใหญ่เป็นงานประจำปีตลูกเมืองร้อยเอ็ดนี่เพิ่นจัดงานผะเหวด จัดมานี่หลายปีแล้วแต่ว่าคันยายสิเป็นผู้เว้านี่ ยายกับว่าชัดเจนปานใดย่านของของค่าค่าผู้ที่ฮู้ชัดเจนนั่นคือคุณลุงวิระ
บุญผะเหวดเนี่ยเป็นบุญสำคัญที่สุดของ พุทธศาสนาในภาคอีสานแล้วก็ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนี่ยเป็นจังหวัดที่คิดพ้อก่อนหมู่ ที่คิดพ้อก่อนหมู่นี่ก็เพราะว่า ผู้ว่าสุพรสุปสร เกิดอยู่ๆเพิ่นก็ถามกันมาเอ๊ะจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา บ่มีงานใหญ่ตินี่ล่ะเป็นเรื่องที่ริเริ่ม
มาเถิดอ้ายมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชรโอ้เมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึง ใจ
ป๊าดยาย คือเป็นตาม่วนแท้ล่ะ เราต้องฟ้าวไปแล้วเดะยาย
อืมอืมอืม
ไปบ่ได้
เป็นหยังคือสิไปบ่ได้
เพิ่นบ่ทันได้จัด เพิ่นสิจัดงานวันที่สามถึงห้ามีนาคมตั่ว
เอาบักลาคือหูดีกว่าเขาแท้ลูกผู้ใดบอกให้ฟัง
ถามท่านพ่อเมืองสฤษดิ์วิทูล
โอ้ไปถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ปีนี้ก็จะมีการจัดงานสามมื้อครับตั้งแต่วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้ามีนาคม เริ่มต้นที่มีกับพิธีการแห่พระอุปคุปนะครับเพราะวันที่สองเนี่ยถือว่าเป็นงานเริ่มที่สำคัญก็คือการแห่เกี่ยวกับพระเวสสันดรในกันต่างๆนะครับทั้งสิบสามกันแต่ที่สำคัญก็คือ ในตอนบ่ายๆตอนสีค่ำแล้วนี่คือว่าจะเป็นการแสงสีเสียงเพื่อรับของขบวนทั้งสิบสามขบวนนะครับและเป็นการขยายเห็นถึงท่านบารมีของพระเวสสันดรนะครับเป็นงานเพื่อให้เห็นถึงบุญแห่งการมาเฮ็ดท่านสำหรับมือที่สามนี่ก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือการเฮ็ด บุญเรียกว่าท่านบุญเขาพันก้อนสายๆก็จะมีการเทศมหาชาติในกันต่างๆทั้งสิบสามกันนี่เทศมหาชาติจะเป็นการเทศแลนะที่สุขสนานแล้วก็มีลีลาของการเทศทั้งมวลทั้งในบุญทั้งในมวลต่อไปก็จะเป็นการ แห่กันหลอนเพื่อจะมาถวายกับพระเทศนะครับรวมการหลอนการจอบกับเป็น รูปแบบการสนุกสนานอีกแบบหนึ่งนะครับในการทั้งได้บุญทั้งได้มวลกระบวนการหลอนเนี่ยเป็นกระบวนที่ว่าเป็นการแห่ที่มีการ ประดิษฐ์ประดอยกระบวนต่างๆนะครับและลีลาต่างๆก็ที่เป็นการมวลแล้วก็มา ท่านน้ำกันในตอนท้ายนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นการแห่พระอุปคุปกับเมืองครับนี่ก็คืองานของทั้งหมดนะครับ
เทิงได้บุญเทิงได้ม่วนปานนี้เราต้องฟ้าวไปแล้วเด้ยาย
ผมก็อยากไปเด้ยายยายต้องพาผมไปเด้
ผมก็อยากไปเด้ยาย
ไป บุญนี่คันมันม่วนเทิงม่วนเทิงได้บุญยายกะแฮงมัก
ก็อยากแนะนำให้ท่านได้ไปท่องเที่ยวในตัวเมืองซะก่อนนะคะให้ตัวเมืองของเฮานั้นจุดแรกก็คืออยากแนะนำให้ท่านได้ไปที่บึงพระลานชัยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนั้นนะคะเฮายังมีวัดพระเจ้าใหญ่วัดบุรพาภิรามเป็นพระพุทธรูปปางประทานพรสีเหลืองทองสวยอลามที่เดียวนะคะ วัดนี้นะคะ ถือว่าเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปสูงที่สุดในประเทศไทย สูงถึงร้อยเอ็ดศอกค่ะ หากท่านมีเวลานะคะเราสามารถออกไปเที่ยวนอกเมืองก็ได้นะคะอันดับแรกนี่ขอแนะนำเจดีย์หินทรายวัดป่ากงนะคะอยู่อำเภอศรีสมเด็จนะคะ แหล่งต่อไปที่สิอยากแนะนำที่เป็นความยิ่งใหญ่มโหฬารของจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือพระมหาเจดีย์ชัยมงคล การมาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นทางสมาคมอยากเชิญชวนท่านมาในช่วงบุญเดือนสี่คือประเพณีบุญผะเหวดเพราะถือว่าเป็นการทำบุญมหาทานครั้งยิ่งใหญ่คันท่านได้มาในช่วงนั้นก็ถือว่าท่านได้มาทำบุญมหาทานเช่นกันเป็นการเสริมชะตาชีวิตของท่านให้ดียิ่งขึ้นเรียกว่าเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีชะตาของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เสียงโหวดแววดังกังวานดอกคูณเบ่งบานชูช่อสวัย บึงโอบึงพลานชัย
ว่ายายสิไปไส
ไปจองตั๋วเครื่องบิน นำกันเด้อ